วันนี้เราก็จะมาสอน เอามือตบนะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกเราเอามาแล้ว โอ๊ย ซึ่งตอนนี้เราก็มาตรงนี้ก่อนนะ ตอนแรกเราจะเกิดตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะไปเอาเนี้ย เราเดินตามมาตรงนี้ แบบนี้ นี่ แต่ไม่ได้บอกชื่อแมปนะ เดี๋ยวมาบอกชื่อแมปลิงก์ใต้คลิป แล้วก็อันนี้ นี่รอ ถ้ามีเพื่อนเข้าไปแล้ว นี่ เราก็ได้มาแล้วเนาะ นี่ เก็บไว้ก่อน นี่ทุกคนอันที่3นะ ลงมาข้างล่างใช่ไหม ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ มีไหมอ่ะ ไม่ใช่เหรอ มุมนี้เหรอ มุมนี้ปะ มุมนี้ปะ เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มีอะไร นี่ทุกคน เรากดแล้วมันก็จะมาอย่างนี้ นี่ ตึ๊ด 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 โอ้ อันนี้นะ อันนี้ทุกคนก็ระวังด้วยนะ เห็นทุกคนถ้าตายแล้วมันจะไปเกิดตรงนี้นะ นี่เกิดตรงนี้ อ้าว เกิดตรงนี้นี่หว่า นี่ เข้าไปแบบนี้ มันจะมีรูปเน็ตแบบนี้นะ ให้มาตามนี้เลย อันนี้ ใครยังไม่ถึง เฮ้ย ทำไมพี่ไม่ผ่านนี้ตลอดเลยอ่ะ ทุกคน ให้เดินมาตรงนี้ ไม่ต้องผ่านก็ได้พี่แค่อยากผ่านเลย ปัง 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 เฮ้ย อันนี้พี่ไม่อยากตายแล้ว ทำไงอ่ะ มันกระโดดยากเกินไปอ่ะ ทุกคนมันกระโดดยากเกินไป เอ้า ไอ้พื้น ก็คนมันจะไป ไปทุกคน ทุกคนต้องผ่านไปให้ได้นะ ทุกคนผ่านแล้วก็ยินดีด้วย ความราบต่อไป สีอันนี้นะทุกคน สีทอง นี่มาตรงนี้ นี่ อันนั้นถ้าทุกคนผ่านได้ก็ยินดีด้วยนะ อันนี้พี่ขอไม่ไปก็แล้วกัน พี่ผ่านไม่ได้ อุ้ย เริ่มหนักแล้ว อันนี้มันจะหายได้ด้วยนะทุกคน ทุกคนต้องรีบๆกระโดดนะ เนี่ย ถ้าตายมันจะไปเริ่มใหม่เลย อันนี้พี่ก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะ แมปชื่อแมปอ่ะ อันนี้ก็ขอโทษด้วยก็แล้วกันนะ ถ้าตายใหม่อ่ะ มันก็จะได้นี่ใช่ไหม ถ้าทุกคนอยากได้ ทุกคนก็ไปเอาใหม่ก็ได้นะ มา เราก็จะไปเอาให้ได้ เพราะว่าเราเกือบจะได้แล้วนะ เกือบจะได้แล้ว โอ๊ยย้ายที่ก็ได้ ทุกคนมาตามนี้เลยนะ ทุกคนถ้าผ่านไม่ได้ก็สู้ๆแต่นะ พี่เป็นกำลังใจให้อยู่ จ้าดุงดิงดุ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 ง โอ๊ยทำยากจังเลย อันนี้ทำยากมาก ก็หนูจะถ่ายคลิปเว้ยไม่ได้ถ่ายไง
ไปนั่งถ่ายไปพูดข้างนอกก็ได้
ไม่ต้องพูดหนูทำเอง มาทุกคนก็ ประมาณนี้ มันก็เริ่มไอ้นี่ขึ้นกากขึ้นกากขึ้นเรื่อยๆนะ เพื่อนไม่ไปงั้นเราไปเองแต่ก็ตาย เราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเลย มาใช้มุมมองนี้ดีกว่า อันนี้เขาบอกว่าใช้ง่าย พี่ที่อยู่ต่างจังหวัดเราเขาชอบใช้มากเลยอะ เราไม่รู้เพราะอะไร มาแล้ว ทำไมมันไม่กระโดดอะคุณ เราติดกับปัญหาเรื่องนี้มากเลยอะ <coughs> ทำยากมากเลยอะทุกคน อันนี้กระโดดแล้วใช่ไหม เนี่ยมันใช้กำแพงมันเป็นไงก็ไม่รู้ โอ๊ย มันมาตั้งอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย มาอุ้ย ต้องขอใช้มุมมองแบบนี้นิดนึงนะ ไม่ได้เปลี่ยนมุมมองนี่ก็น่าจะไม่มีแหละ ใครอยากให้เราเล่นแมปอะไรก็ บอกได้นะเดี๋ยวพี่ไปจอยตามครับ เอ้าแค่แรกก็ตายเลย โอ้ย อันนี้ทุกคนถ้าผ่านได้ก็โอเคนะ โอ้ย วางไว้ตรงนี้เพื่อ บ๊ายบาย